ข้าวทั้งน้ำตา เคยตกเป็นข่าวใหญ่โตคดีถูกลอตเตอรี่ทิพย์จนโดนต้นสังกัดเก่ายกเลิกสัญญาแบบฟ้าผ่าล่าสุด พระเอกสายบูบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์เดินหน้าเป็นนักแสดงอิสระซุ่มรับงานละครฟอร์มใหญ่ ช่องดังเพียบแถมยังผันตัวทำเพลงเองแนวฉบับฮอตฮิตลูกทุ่งอีสานซิงเกิลเพลงเจ็บแล้วเจ็บอีก พร้อมมาเปิดใจย้อนเล่าถึงวิกฤตชีวิตผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่ม กับพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภาถึงวันที่ไร้งานไร้สังกัด และจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตที่ทำให้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ย้อนไปถึงตอนที่โดนฟ้าผ่ายกเลิกสัญญาช่องสถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง ตอนนั้นผมไปเที่ยวกับคุณแม่ที่แก่งกระจาน เริ่มมีข่าวออกมาแล้ว ผมก็ยังเที่ยวกับคุณแม่ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมาย คิดว่าคงไม่มีอะไรหรอกมั้งสักพักหนึ่ง ก็เริ่มมีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาคุณแม่เยอะขึ้นขึ้น เครียดจนขนาดที่ว่าไปเที่ยวทริปนั้นไม่มีความสุขเลย แล้วแม่ก็เข้าไปหลบในรถแล้ว ก็ร้องไห้ข้าวก็ไม่กินแล้วก็เที่ยวด้วยน้ำตา พอกลับมาก็เป็นข่าวใหญ่โตเลยแต่ก็ผ่านมันมาได้ทำให้เราต้องคิดเรื่องรับงาน และไว้ใจคนรอบข้างมากยิ่งขึ้น ผันตัวมาเอาดีด้านร้องเพลงทำเพลงเองปล่อยซิงเกิลออกมาให้แฟนๆฟัง คือผมเป็นคนที่ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กแล้ว เวลาไปอีเวนต์หรือไปโชว์ตัวจะได้ออกไปร้องเพลงเยอะมาก ได้ไปคอนเสิร์ตเยอะมาก การแสดงผมมาที่หลังถ้าถามถึงพรสวรรค์ของผมแต่เด็กเลยคือผมชอบร้องเพลงมากกว่ามาตั้งแต่เด็กแต่ไม่มีใครรู้ครับที่ผ่านมาที่ผมร้องจะเป็นเพลงประกอบละครอันนี้เป็นซิงเกิลเดียวที่ทำขึ้นมาใหม่หมดเลยเป็นเพลงแนวอีสานร่วมสมัย ดนตรีทันสมัยแต่เนื้อเพลงจริงๆเป็นเพลงอีสาน ตอนนี้วางแผนชีวิตในวงการยังไงบ้าง ผมกำลังจะเปิดกล้องนะครับมีงานละคร2เรื่อง และเมื่อวานก็เพิ่งมีติดต่อมาอีกเรื่องหนึ่งเป็นฟอร์มใหญ่หมดเลย สำหรับเรื่องงานเพลงก็มี plan ที่อยากจะทำเพิ่มเหมือนกัน ก็กำลังดูแนวแนวกันอยู่ เห็นว่าเป็นสายมูมูหนักมากเลยมีงานเข้ามาตลอด ผมคิดว่าของผมน่าจะไปตรงกับพ่อพระพิฆเนศ เพราะว่าองค์พ่อเคยช่วยชีวิตเคยเปลี่ยนชีวิตผมมาแล้ว ก่อนจะเข้าวงการเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ก่อนที่จะเข้าสู่วงการบันเทิงผมทำงานบริษัทมาก่อน แล้วผมก็มีความจำเป็นที่ต้องออกจากงาน เพราะว่างานในวงการมันเริ่มเข้ามาเยอะแล้ว ตอนนั้นยังเป็นแค่นายแบบอยู่ก็เลยตัดสินใจ แล้วตอนนั้นเป็นเดือนสุดท้ายที่ผมจะต้องทำงาน เราก็เลยไปขอพระพิฆเนศที่ห้วยขว้างไปแบบงงๆเลยตอนนั้น ก็ไม่รู้ว่าเทพฮินดูคืออะไร ตอนนั้นไปกินแล้วก็เลยลองแวะดูไปไหว้ ตอนนั้นเงินเหลือติดในบัญชีอยู่ 5,000 อีกสัก 4 วันจะถึงสิ้นเดือนแล้วที่นี้ผมไปเจอพระพิฆเนศ2 หนึ่งเป็นองค์เล็กๆ องค์หนึ่งแล้ว ผมอยากได้มาบูชาราคาองค์ประมาณ 4,000 นิดๆ ก็คิดว่าถ้าบูชาไปต้องไม่มีเงินกินแน่นอน ก็เดินวนอยู่ตรงนั้นประมาณ 2-3 รอบจนคนขายเขาก็บอกว่า เอาไปเถอะพ่อเลือกแล้วนี้เอาไปบูชาเถอะก็เลยตัดสินใจลองเสี่ยงดูกำเงิน 5,000 จัดเลยบูชากลับมาแล้วมาไหว้ที่บ้าน หลังจากนั้นผมไปแคสงานโฆษณาแล้วก็ได้เลย ตอนนั้นค่าตัว 80,000 บาท ติดตามถึงเรื่องฮอตประเด็นดัง รายการโต๊ะหนูแหม่มปรับเวลาใหม่ ย้ายเวลาเป็น 11 โมงตรงทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง Workpoint 23